สวัสดีครับคุณน้ำมนต์
สวัสดีครับ
วันนี้คุณน้ำมนต์มากับเรื่อง กูไม่เกี่ยวเลย เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้ว เฮ้ย มันสดมากคุณน้ำมนต์ เรื่องมันเป็นยังไงครับ เล่าให้เราฟังหน่อย
นั้นเริ่มกันเลยนะครับ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับคุณก้องเป็นชื่อสมมุตินะครับ คุณก้องเพิ่งจะได้งานเป็นคนขายตั๋วที่ท่ารถแห่งหนึ่งแถวจตุจักร จึงอยากได้ที่พักที่ใกล้ที่ทำงาน และราคาถูก ย้ำอีกครั้งนะครับว่าราคาถูก เดินหาอยู่หลายวันครับ จนมาเจอเข้ากับบ้านเช่าหลังหนึ่ง อยู่ลึกมาก เรียกได้ว่าสุดซอย เป็นบ้านไม้ชั้นเดียว พื้นปูน ลักษณะพื้นจะอยู่ระดับเดียวกับพื้นถนนเลยนะครับ พี่บอยนึกภาพออกใช่ไหมครับ
อ้อๆครับ นึกออกต่อเลยครับ
ลักษณะตัวบ้านยังดูใหม่อยู่ครับ ส่วนภายในถ้าเราเปิดประตูเข้ามา ด้านซ้ายจะเป็นเตียงนอน ด้านขวาจะมีโซฟาและโต๊ะวางทีวี ถัดไปทางซ้ายมือฝั่งเตียงนอน จะมีกำแพงปูนกั้นอยู่ครึ่งหนึ่ง หลังกำแพงจะเป็นพื้นที่ของครัว ถัดจากครัวก็จะเป็นประตูเปิดไปหลังบ้าน หลังบ้านจะเป็นห้องน้ำครับ ข้อสังเกตนะครับ ประตูหน้าจะตรงกับประตูหลังพอดี คือเปิดประตูเข้ามาก็มองเห็นประตูหลังเลยนะครับ และประตูทั้งสองบานจะเป็นแบบเปิดเข้ามาในบ้านนะครับ ที่เล่ามาทั้งหมดให้ทายครับ ค่าเช่าเท่าไหร่ บอกเลยแล้วกันครับ ค่าเช่าถูกอย่างไม่น่าเชื่อ สิบสอง ใบแดงครับ พอได้ยินราคาก้องตัดสินใจเช่าทันที หลังจากจ่ายค่านู่นนี่นั่นเสร็จ รุ่งขึ้นอีกวัน ก้องก็ย้ายเข้ามาอยู่เลย ด้วยเป็นหนุ่มโสด ข้าวของก็ไม่ได้เยอะแยะอะไร มีแค่พัดลม หมอน มุ้ง เสื้อผ้า ส่วนเครื่องใช้ก้องกะว่าจะหาซื้อเอาแถวๆนั้น คืนแรกที่ได้นอนในบ้านหลังใหม่ ทุกอย่างปกติดีครับ หลับสบายมาก แต่พอคืนที่สอง มันมีเสียงเคาะประตูเบาๆ ก้องถึงกับสะดุ้งตื่น แล้วหันไปดูนาฬิกา มันเป็นเวลาตีสองพอดี เสียงเคาะประตูก็ยังไม่หยุด ก้องเริ่มหงุดหงิด ดึงตัวเองขึ้นมาจากที่นอน ปากก็บ่นไปว่า ไอเด็กที่ไหนมันมาเคาะประตูเล่นวะ เดี๋ยวเถอะมึง แต่พอเปิดออกไป แสงจากหลอดไฟข้างถนนส่องลงมาพอจะมองเห็นอยู่บ้าง แต่ไม่มีใคร ไม่มีเลย เขาคิดว่าอาจจะเป็นแค่เด็กวัยรุ่นแถวนั้นที่คึกคะนองมาแกล้งเล่น ในวันถัดๆมาก็ยังคงมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นซ้ำๆในเวลาเดิมทุกคืน ไม่กี่วันต่อมาก้องเริ่มสังเกตเห็นบางอย่าง ทุกเช้าตรงหน้าประตู เขาจะเจอรอยเปียกสีคล้ำๆหยดเป็นทาง หยดเล็กๆ พอสายหน่อยก็จะแห้งหายไปเอง มันดูไม่เหมือนรอยน้ำ แต่ก็บอกไม่ถูกว่าคืออะไร จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังจะออกจากซอย ลุงข้างบ้านก็เรียกเขาโดยท่าทีที่เป็นกังวล ก่อนจะกระซิบบอกว่าพ่อหนุ่ม กลางค่ำกลางคืนใครเคาะเรียก อย่าเปิดประตูนะ ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรก็ตาม ก้องยืนมองกับคำพูดของลุงอยู่สักพัก แต่ก็คิดว่าลุงแกคงจะบอกประมาณว่าให้ระวังโจรหรือผู้ไม่หวังดี เพราะแถวนั้นเอาจริงๆ ขี้ยาก็เยอะอยู่ครับ แต่คืนนั้นความอดทนของก้องก็มาถึงขีดสุด เขาอยากจะรู้ให้ได้ว่าใครกันที่มาเล่นพิเรนทร์กับเขาทุกคืน พอถึงเวลาใกล้จะตีสองก้องก็ลุกขึ้นมาเอากลอนประตูออก แต่ลูกบิดยังล็อกอยู่ แล้วยืนรออยู่หลังบานประตู กะว่ายังไงถ้ามีใครมาเคาะอีก จะกระชากเปิดไปจับให้ได้คาหนังคาเขา นาฬิกาบอกเวลาตีสองก๊อก ก๊อก ก๊อก เสียงเคาะเบาๆ ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ก้องไม่รอช้า กระชากลูกบิดเปิดประตูออกไปเต็มแรง ภาพที่เห็นเบื้องหน้าทำให้ก้องถึงกับช็อก ตาค้าง ที่หน้าประตูไม่ใช่เด็ก แต่เป็นร่างของชายหนุ่มไม่ใส่เสื้อยืนอยู่ และที่น่าตกใจเข้าไปอีก คือตัวของมันเต็มไปด้วยรูกระสุนหลายแห่ง มีเลือดสีคล้ำไหลซึมออกมาไม่หยุด ที่โหนกแก้มมีรูกระสุนโบลึกเห็นกระดูก ดวงตาของมันแสดงถึงความโกรธ และในมือก็ถือมีดดาบยาว ไม่ต้องบอกก็รู้เลยครับว่านี่มันผีแน่นอน แต่สายตาของผีหนุ่มตนนี้ไม่ได้มองมาที่ก้องเลย ดวงตาของมันจ้องเขม็งเข้าไปในบ้าน เหมือนกำลังมองหาใครบางคนด้วยความอาฆาตแค้น มันก้าวเท้าที่โชกเลือดข้างหนึ่ง ข้ามธรณีประตูเข้ามาในบ้านอย่างช้าๆ โดยไม่สนใจก้องที่ยืนตัวแข็งทื่อเป็นหินอยู่ตรงนั้น วินาทีเดียวกันนั้นเอง เสียงเอี๊ยดดังมาจากประตูหลังบ้านที่ปิดสนิทอยู่ มันค่อยๆ แง้มเปิดออกช้าๆ พร้อมกับเสียงเหมือนคนเดินลากเท้าดังมาจากทางห้องครัว เสียงนั้นเองที่ดึงสติก้องกลับมา เขาสะดุ้งสุดตัว หันขวับไปทางต้นเสียงทางห้องครัว ก่อนจะหันกลับมาเห็นผีที่หน้าประตูกำลังจะก้าวเข้ามาเต็มตัวแล้ว ด้วยสัญชาตญาณการเอาตัวรอด เขารวบรวมเรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายกระแทกประตูไม้อย่างแรง เสียงดังปัง บานประตูปะทะเข้ากับร่างนั้นเต็มๆ ก่อนที่ก้องจะล็อกลูกบิดยืนตัวสั่น เสียงทุบประตูโครมคามดังมาจากด้านนอกอีก พร้อมกับพูดอะไรบางอย่าง แต่ตอนนั้นก้องไม่ได้สนใจอะไรแล้ว เพราะเสียงลากเท้าจากในบ้านใกล้เข้ามาทุกขณะ ก้องตัวสั่นได้แต่ถอยหลัง จนหลังเกือบจะชิดติดกับประตูหน้าบ้านที่กำลังสั่นสะเทือนจากการทุบของผีอีกตัวข้างนอก และแล้วร่างนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นเต็มตา จากเงาสลัวของแสงไฟในห้องครัว มันเป็นผีหนุ่มวัยรุ่นอีกตนหนึ่ง สภาพของมันน่าสยดสยองไม่แพ้กัน ทั่วทั้งลำตัวเต็มไปด้วยรอยบาดแผลฉกรรจ์จากการถูกฟันด้วยของมีคม เลือดสีดำข้นไหลอาบจนเปียกโชกไปทั้งตัว แขนข้างหนึ่งขาดหายไป เหลือแต่ต้นแขนที่มีรอยแผลเวอะหวะ ที่น่ากลัวที่สุดคือใบหน้าของมันที่มีรอยมีดฟันลากยาว ตั้งแต่โหนกแก้มจนถึงปากทำให้ปากล่างแหว่งห้อยลงมาอย่างผิดรูป ในมือข้างที่เหลือของมันถือปืนพกกระบอกหนึ่งเอาไว้แน่น ทันทีที่ผีตนในบ้านปรากฏตัว เสียงทุบประตูด้านนอกก็ยิ่งแรงขึ้น แต่แปลกตรงที่สายตาของเจ้าผีหนุ่มในบ้าน ไม่ได้มองก้องเลยแม้แต่น้อย สายตาที่เต็มไปด้วยความแค้นของมันจ้องเขม็งไปยังประตูด้านหลังของก้อง มันเดินเข้ามาหาอย่างช้าๆ ใกล้เข้ามาทุกที ทุกที จนก้องแทบจะสิ้นสติ เขาหลับตาตัวแข็งเกร็ง ยืนเตรียมรับชะตากรรมที่จะมาถึง แต่แล้วผีตนนั้นกลับเดินผ่านร่างของเขาไปเฉยๆ ก้องลืมตาขึ้นด้วยความตกใจ ผีวัยรุ่นมือถือปืนกำลังยืนจ้องประตูหน้าบ้าน มันพยายามเปล่งเสียงพูดออกมาจากริมฝีปากที่ฉีกขาด มึง ต้อง ตาย สิ้นเสียงนั้นประตูที่ล็อกลูกบิดไว้ โดนแรงกระแทกอย่างแรงจนเปิดออก ร่างของผีที่ถือดาบพุ่งเข้ามา ทั้งสองปรี่เข้าใส่กันโดยไม่สนใจก้องที่ยืนอยู่ตรงนั้นเลยแม้แต่น้อย ภาพที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นคือฝันร้ายที่กลายเป็นจริง เสียงดาบฟาดฟันกระทบเนื้อดัง ฉับ ฉับ สลับกับเสียงปืนที่ดังลั่นบ้านจนหูอื้อ ปัง ปัง มันคือการต่อสู้ที่ดุเดือดและน่าสยดสยอง ทั้งสองฟันและยิงใส่กันอย่างไม่ยั้งราวกับการฉายภาพเหตุการณ์ในอดีตซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก้องที่ได้สติกลับมาเพราะเสียงปืนร้องลั่นออกมาสุดเสียง เขาไม่รออะไรอีกแล้ว เขาทิ้งตัวหมอบลงกับพื้น คลานสี่ขาอย่างไม่คิดชีวิตไปทางประตูหลังที่ยังเปิดอ้าอยู่ เขาพุ่งตัวออกจากบ้าน วิ่งฝ่าความมืดไปโดยไม่รู้ทิศทาง พอตื่นเช้ามาก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนหอฉันในวัด ข้างๆมีบรรดาพระเณรมุงดูกันอยู่ แล้วก็มีเสียง น่าจะเป็นเสียงท่านเจ้าอาวาสดังมาว่า โดนมาหนักเลยนะโยม มาอาบน้ำมนต์ก่อนแล้วค่อยว่ากัน หลังจากคุยกับพระอาจารย์เรียบร้อย ก้องก็กลับไปที่บ้านหลังนั้นพร้อมกับเณรสองสามรูป เพื่อไปเก็บข้าวของที่จำเป็น เขาจัดการย้ายออกทันทีโดยไม่ขอคำอธิบายใดๆจากเจ้าของบ้านเลย หลายวันต่อมาเขามีโอกาสกลับมาเยี่ยมพระอาจารย์ เลยแวะนั่งกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านหน้าปากซอยของบ้านเก่าหลังนั้น แม่ค้าที่จำหน้าเขาได้ก็เอ่ยปากทักขึ้นทันทีว่า อ้าวพ่อหนุ่มย้ายออกแล้วเหรอ อยู่ได้ไม่กี่วันเองนี่ ก้องได้แต่พยักหน้าแห้งๆ ครับ พอดีมีเรื่องนิดหน่อย แม่ค้ามองหน้าเขาแล้วถอนหายใจยาว เจอดีเข้าละสิ บ้านหลังนั้นไม่มีใครอยู่ได้นานหรอก และเธอก็เล่าต่อว่า เมื่อหลายปีก่อนมีวัยรุ่นสองคนทะเลาะกันในบ้านหลังนั้น คนหนึ่งเป็นผู้เช่า อีกคนมาทวงหนี้ ตกลงเรื่องอะไรกันไม่ได้สักอย่าง เลยมีการต่อสู้กันจนตายคาที่ทั้งคู่ คนหนึ่งโดนยิงพรุน อีกคนก็โดนฟันจนเละ ตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากการผิดใจกันเรื่องค้ายานั่นแหละ ที่แย่คือทั้งสองคนไม่มีญาติที่ไหนเลย พอเรื่องเงียบก็ไม่มีใครเคยมาทำบุญ หรือเชิญดวงวิญญาณพวกเขา แม่ค้าหยุดพูดไปครู่หนึ่ง ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยประโยคที่ทำให้ก้องถึงกับช้อนก๋วยเตี๋ยวร่วงจากมือ ชาวบ้านแถวนี้รู้กันหมดแล้วว่า พอถึงตีสองทีไร บ้านหลังนั้นจะมีเสียงปืนเสียงคนสู้กันเกือบทุกคืน ยิ่งเป็นคืนก่อนวันพระด้วยแล้ว ไม่ต้องพูดถึง พวกเขาตายเวลาไหนก็ต้องกลับมาฆ่ากันซ้ำๆ เวลานั้นวนไปไม่จบไม่สิ้น ก้องหน้าซีดเผือด ภาพเหตุการณ์สยองขวัญในคืนนั้นย้อนกลับมาฉายซ้ำในหัว เสียงเคาะประตูตอนตีสองรอยเลือดหน้าประตู ผีสองตนที่ปรากฏตัวขึ้น ทุกอย่างประติดประต่อกันจนเห็นภาพชัดเจน ที่แท้เสียงเคาะประตูก็คือวิญญาณของเจ้าหนี้ ที่พยายามจะเข้าไปทวงหนี้ ส่วนผีอีกตนก็คือคนเช่าเก่าที่รอคอยอยู่ข้างใน และสิ่งที่เขาเจอมันเป็นเพียงเหตุการณ์ที่ฉายซ้ำ แต่เขาแค่บังเอิญไปอยู่ผิดที่ผิดเวลา ขวางทางอยู่ระหว่างกลางวงจรการแก้แค้น อันไม่รู้จบของวิญญาณสองดวงที่ตายอย่างทรมาน ก้องรีบจ่ายเงินค่าก๋วยเตี๋ยวแล้วเดินออกจากร้านทันที เขาสาบานกับตัวเองว่าจะไม่เฉียดเข้าไปใกล้ซอยนั้นอีกตลอดชีวิต เรื่องก็จะประมาณนี้ครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ขอบคุณครับ